เรณูนคร ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วนะครับ พี่แอ๊ดคารามายนะครับ พบกับ ดับสิบบนปริศนาพารวย งวดที่สิบหกพฤศจิกาสองพันสิบเจ็ดนะครับ ดูตามนี้ อ่า อ่า มาหรือไม่ โอเคครับ ดูงวดที่หนึ่งครับตามนี้ ดับสิบบนปริศนาพารวย ดับสี่แปดหนึ่ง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  ก็ออกสามสามหนึ่งครับ ดับตัวกลางนะครับ ดับสิบบน เดี๋ยวพี่ก็จะหมุน ให้ท่านได้ดูกันไป สำหรับ อ่า ใครจะซื้อส้มก็เชิญครับ มาจอดอยู่หน้า สำนักงานใหญ่ของพี่แอ๊ดคารามาย เราเคยสัมพันธ์พลอดรักเมื่อคราวหน้าหนาว คืนฟ้าสกาวเหน็บหนาวน้ำค้างเมื่อนั้น เพราะได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น รุ่งสางต้องร้างไกลกันสุดหวั่นไหว ก่อนลา งวดที่สามสิบหกนะครับ ดับสิบบน สองหก สี่ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับอ่าดูไปเรื่อยๆนะครับ ผ้าพวยร้อยผืน ไม่จืนเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยไห ไม่คลายหนาวได้หรอกนา ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจะกลับมา อบไอรักเก่า นะครับงวดที่สี่สิบสามดับสิบบนศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ เจ็ดนะครับออกสี่ ห้า สอง สี่ ดับผ่านนะครับ อ่าดูกันต่อไปครับ พี่ไอ้ก็จะเลื่อน ไปเรื่อยๆท่าน ก็ดูไปเรื่อยๆครับถ้าดูไม่ทันก็ pause วิดีโอ stop วิดีโอไว้ก่อนก็ได้ครับ เย็นลมเหมันผ่านพันยิ่งพาสะท้อน โอ้น้องมังอ่อน ก่อนนั้นเคยกลอเคียงเช้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืมน้องเยา โอ้แม่สาวเรนู เย็นลมเหมันผ่านพันยิ่งพาสะท้อน งวดที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับดับสิบบนศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ แปดครับ ออกหก สาม ศูนย์ โอ้น้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยกลอเคียงเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืมน้องเยา โอ้แม่สาวเรนู งวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับดับสิบบน เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด สี่ครับออกหนึ่งห้าเจ็ด เห็นไหมครับดับงวดที่ ผ่านมานะครับนี่ดับอยู่ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าดับสิบล่าง สิบบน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 นะครับเหลือไป ห้าหนึ่งสี่เจ็ดสองแปด ออกสี่เก้าสี่ถูกต้องนะครับ เรนูนคร ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน วันที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับดับ สิบบน ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สี่ ออกเจ็ดสองหกก็ถูกต้องครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันสิบเจ็ด นี่ดับสิบบนดับสองห้าสี่แปดศูนย์สอง เพราะฉะนั้นจะเหลือสิบบน ที่ ดับอะไรครับเมื่อกี้ สองห้าสี่แปดศูนย์สอง สองห้าสี่แปดศูนย์สองนะครับ สอง ห้าสี่แปดศูนย์สอง ก็เหลือ ตัวไหน เหลือ เหลือหลักสิบบน ตัวไหนเอ่ย เหลือ สิบ บน นะเหลือ ผิดพิมพ์ผิด ค่ะเหลือสิบ ผิด สิบบน หนึ่ง ดับ เหลือศูนย์หนึ่ง สาม สาม หก หกเจ็ด เก้า นะครับ เหลือหนึ่งสามหกเจ็ดเก้า อ่า เป็นไงครับ สิบบนเหลือหนึ่งสามหกเจ็ดเก้า โอเคนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะดู น้อยชุดที่แอดตัด ถูกบ้างผิดบ้างแต่อยากจะสนับสนุนก็ สมัครกันเข้ามาได้นะครับ สองร้อยบาทต่องวด พี่แอดคัดให้อย่าง สุดๆเลยครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับ ดูกันไป เราเคยสัมพันธ์ พลอดรักเมื่อคราวหน้าหนาว คืนฟ้าสกาว เหน็บหนาวน้ำค้างเหนือนั้น เพราะได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น ลุ่งสางต้องร้างไกลกันสุดหวั่นไหว ก่อนลา อย่าลืมนะครับ สิบบนเหลือหนึ่งสามหกเจ็ดเก้า อยากรู้ว่าพี่แอดตัดเหลือตัวไหนบ้างก็เชิญครับ ผ้าพวยร้อยพื้นไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยไห ไม่กลายหนาวได้หรอกนา อ่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจะกลับมา อบไอรักเก่า อย่าลืมนะครับอยากจะ รู้ว่าพี่แอดตัดเหลือตัวไหนก็สมัครกันเข้ามาครับ งวดละสองร้อยบาท หรือดูทั้งปีก็ สองพันสี่ร้อย ครับ จะต้องถูกเต็มๆหรือมีข้อมูลเลขวิ่งเลขเด่นน้อยตัวเลขประจำหลักด้วยนะครับ ขอเชิญนะครับ ผ้าพวยร้อยพื้น ไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยไห ไม่ไกลหนาวได้หรอกนะ ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจะกลับมาอบไอรักเก่า เชิญนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับดับหลัก สิบบนนะครับ ดับสองห้าสี่แปดศูนย์สองนะครับ เย็นลมเหมัน ผ่านพันยิ่งพาสะท้อน โอ้น้องบังอ่อน ก่อนนั้นเคยคลอเคียงเช้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืมน้องเยา โอ้แม่สาวเรนู เอาละครับเรามาพบกันใหม่นะครับในงวดต่อไปก็เดี๋ยว สิบล่างหน่วยล่างเลขดับ ถ้ามีเวลาเพียก็จะโพสต์ให้ต่อนะครับอย่าลืม อุดหนุนกันได้นะครับตามนี้ พร้อมที่จะเสี่ยงน้อยจุด ผิดบ้างถูกบ้างครับไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับ โอเคครับ